สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวกับ เลโก้ก็อดซิลล่านะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นไม่ใช่ ตัว original นะครับ จะเป็นตัว จริงๆอันนี้ผม custom ขึ้นมาเองนะครับ เห็นว่าจะมีสีดำเทพตามลำตัวปากลาย original จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผม ผม custom นะครับ อาจจะแตกไม่แตกต่าง นะครับ นี่ตัว original จะเป็นแบบนี้ แต่ผมเอาเลโก้ทั้งหมด เนี่ยครับ เลโก้จากในนี้มาประกอบใส่ตัวนี้ เพิ่มนะครับ แล้วก็ย้อมสี นี่ จะเห็นว่ามันตัวสูงขึ้นกว่าเดิมผิดปกตินะครับ แต่ตัวนี้จะ จะ แตกต่าง หน่อย ตรงที่ว่าพุงมันจะไม่ย้อยนะครับ นี่ อันนี้ผมประกอบขึ้นนานแล้วนะครับ นานนี่ผม จะมารีวิวซะอีก แต่ว่าผมมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเอามารีวิวในคลิป หน้านะครับ มันเป็นซีรีส์หุ่นยนต์ที่ผมกำลังจะสร้างนะครับ จะเห็นว่าแขนมันดูแตกต่างนะครับ จะเป็นตัวแบบนี้ นี่ครับแบบนี้ ล้วนๆดี ดี ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมประกอบได้ถึง ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าบางส่วนจะเป็นสีดำ สิ่งที่ผมใช้ใช้คือปากกาเมจิกนะครับ ไอ้พวกที่ผมเต็มไอ้พวกสีดำๆอะไรแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้อะไรเนี่ย ขึ้นลาเหรอ ตัวนี้ขอบอกก่อนนะครับว่า อยู่มานานมากแล้ว แต่ตาสองข้างนี้ไม่เหมือนกันนะครับ จริงๆผม มีผมตั้งใจจะให้มันเป็นสีฟ้าทั้งสองข้าง แต่ว่า สีแดง มันดูเท่กว่า แล้วสีฟ้ามันก็ดูเท่นะครับ เป็นแบบเท่ๆอย่าง เป็น เป็นประวัติด้วยว่า ตาข้างนี้มันไปโดนอะไรมานะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่มาดู อุ้ย ปากตัวนี้มันชอบหลุด จุดขยับ ก็จะ มีจุดขยับก็จะมีตรงนี้นะครับ มาดูใกล้ๆ มาเริ่มจากส่วนหัวก่อน ส่วนหัวก็ยัง ถอดไฟออกมาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับ นี่ จุดขยับก็จะมีปากนะครับ ปากแล้วก็ ตรง ส่วนหัวตรงนี้ ปาก ปากก็จะงับได้นะครับ หัวตรงนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ ขึ้นลงได้ ไม่สุดนะครับ แต่ลงนี่สุด นี่ มาช่วง มาช่วงตรงกลาง บ้างนะครับ นี่ขยับแขน มือ มา จะมีสี่นิ้วนะครับ ผมก็ย้อมสี นี่ขยับได้ จริงๆมันขยับขึ้นลงได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม คอสตอมก็เลย จริงๆใครๆก็ต้องทำได้แหละครับ ไอ้ขึ้นลงแบบนี้ นี่อย่างเงี้ย เพราะว่าผมใส่ไม่เข้าไปลึกนะครับ อันนี้ไม่สามารถขึ้นลงเหมือนนิ้วอื่นๆได้ นี่แต่สองนิ้วนี้จะขึ้นลงได้นะครับ แต่ อีกสองนิ้วไม่สามารถขึ้นลงได้ เนี่ยครับ ทั้งสองมือก็ขยับได้เหมือนกันแหละครับ ขึ้นลง คือ เงยขึ้น ได้ประมาณนี้ ลงได้ก็สุดแล้วครับ นี่แต่ตรงนี้มันจะเว้น ตัวนี้ฝุ่นเขอะเลยนะครับ จะสังเกตว่า จะมีฝุ่นหยุดตามปะปลายในกล้องไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่า ไม่เห็นเลยแหละ แต่ว่า ถ้าเกิดมองดูจริงๆแล้วเนี่ย ฝุ่นมันมีอยู่เพียบเลย มาดูตรงไฟกันบ้าง นี่ไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีใสๆแบบนี้ จริงๆอันนี้มันแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ผม ไม่อยากทำยาวผมก็เลยทำได้แค่นี้ เพราะผมไม่มีชิ้นสีฟ้าด้วย ก็เลยทำได้แค่นี้ มาดูในส่วนขา ขาก็จะขยับได้ เงยได้สุดประมาณนี้ ล่างในสุดประมาณนี้ ตรงล่างในสุดประมาณนี้นะครับ นี่เงยข้างบนได้ ข้อเท้าเงยได้ นี่หักหักมาได้สุดประมาณนี้ เตะไปข้างหน้า ได้สุดนะครับ เตะไปด้านหลัง ได้สุดเลยนะครับ ส่วนหางนี่จะหลายข้อหน่อย ส่วนหางเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ เป็นบอลจอยเกือบทั้งตัวเลยนะครับ เกือบนะครับ เกือบทั้งตัว นี่ตรงหางก็จะมีตรงนี้อยู่หนึ่ง สอง แป๊บนึงนะครับ ข้อนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อที่แปด ผมนับก่อนว่ามันมีแปดข้อจริงๆหรือไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดข้อจริงๆด้วยครับ ตัวนี้จะตัวสูงกว่าไอ้พวกงานซอฟที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ จะตัวสูงกว่า ไอ้ ไอ้เลโก้พวกนี้มัน ผมอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปมันจะ ตัวสูงผิดปกติ นะครับ พอผมเพิ่มความสูงไปด้วย นี่ครับจะสูงกว่า นะครับ จะตัวสูงกว่าเยอะเลย ก็ขอจบการ รีวิวไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย